นี่ค่ะ ช่องแม่ดา กกอกนะคะ โอ้โห ไม่ได้พักเที่ยงกินข้าวเลยนะคะเนาะ
ไปบ้านลุงนะคะ มาอยู่ค่ะ ชิด
โอ้โห ลุงทำงาน
ลุงดิ
คล่องแคล่วว่องไวมาก
บังลุงดิ
ป๋า
เลยนะคะ
ดูลุงก็ไม่ได้
มันกำลังคุมงานลุงอยู่เนาะ
บอกว่าจะกินข้าวนะคะแต่ยังไม่ได้กินนะคะเนาะ
กำลังคุมงานอยู่ลุงอยู่เนาะ
ค่ะพี่ปานันนะคะ
ห่วยห่วยบ่แปดเนี่ย
เนี่ย มาท่านนี่กันไปมาท่านนี่
ลุงทำอะไรนี้
ออกไป
กัน
ละเอียดมากเลยนะคะ
เลยเนี่ย บ้าบ้าบ้า
เป็นตั้งแต่กล้อง
โอ้มีแต่คนว่าให้เว้ย
บ่แม่นสิออกแปดซะบ่
ไปลดทุนเจ้าไอ้เจ็ดไปลดทุนเลยคุณบ่ได้คือลุงแหม่สิมายืนบังกล้องกันบ่ได้เด้พี่
เจ้าแอนแดง ไม่คือชิดเขาเดินมามันบังกล้องทุกกล้องเลยดูตัวเขาก่อน
ป้าเพิ่น
มือแว่นตา
บาดแว่น
สิเห็นอีหยัง
อุ้ยดูลุงใส่แว่นตาทุกคน
เพิ่นสิเห็นอีหยังอยู่
มันสิเล่นได้อยู่บ่ลุงนะ
เบิ่งแม่ บาด
ตอกเย็นครับลุง
เจ้าใส่แว่นตาเล่นได้บ่
ใช่
เพิ่มความหนาไว้ก่อนลุง้เพราะว่า
โอ ยดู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 
ตอกเย็น ตอกได้เลยลุงชัวร์ครับ
เดี๋ยวดูลุงใส่แว่นนะ
ใส่แว่นตา
เพิ่มความแน่นหนาไว้ก่อนลุง
ใส่การใส่แว่นตา คุมงาน
ภาพสามมิติเลยเนาะ
มือข่อยจนสั่นแหม
ดูลุงใส่แว่นตา ขำๆ
ตรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ร้านขนาดนั้นได้บอกเขาน่ะ
ครับเอาแบบที่ครับ
พวกคนดักชิดมาสั่ง คงแขนกล้ามเป็นบักๆเลยนะคะลุง
นี่ป้าใส่
ชิดเจ้าลองโชว์กล้ามเจ้าดิ
60 60สูงเมตร 10
โอ้ยถ้าแม่นอัน
ลุงหันมาที่ไหน
ถ้าแม่นลุงออกกำลังกายยกน้ำหนักแห้งสิกล้ามเป็นมัด
ลุงบอกป้าเอาอิฐมอนมาด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องก่ออิฐมอนก่อนผมลืมบอกแล้วเมื่อเช้าผมไม่ได้จดหนังสือมาในการ
กินม่อนเด้ม่อนเรื่องนี้ก็จะได้กว่าเลย
นั่นเหรอ
โอ้ตาลายครับเริ่มลายครับ
ลืมบอกให้ป้าเอามา
ๆอ้าว
นี่ครับมันไม่ใช่อิฐมอนหมดเลย
ลูกขอบ้านลูกเขาสิเอาโป๊กลูกคอไปยืนไกลๆสั้นเขาจะเอาโป๊กเร็วๆลูกคอ
60 นี่เหรอครับ 60แล้วใช้อิฐมอนยิงเฉียงขึ้น
เอาไปยืนก็ได้
อ้วนเกินไป
โอ้เขาบ่อยากได้เจ้าหรอกพี่
เออเขาบอกได้อยากไปเจ้า
ตัดครึ่งเลยเหรอ
สามภาพแล้วเนี่ย
ได้ครับ
ไปเพิ่งกี่ขั้น
ไปยืนซื่อๆเขาสิเอาโป๊ก
บอสเอ็มมามาถึงงานนี้
แลกกันเด้อ
ไว้เดี๋ยวไอ้ทุกเอง
ไป
มันต้องได้ภาพนี่
กล้าม
เขาเข้าแล้ว
เออ
กินหมดแล้วบ่เอาลุงกินแล้วบ่
น่าจะกลับแล้วเลยเบาๆ
มาวัดช่วยกันที่ละ
ลุงไม่กิน
กล้ามนะคะ
ลุงมันกินแล้ว
เพิ่นกินได้ยังล่ะ
เอาไปกลาง
ตอนนี้สงสัยทุกคนจะดูแต่กล้ามลุง
พัดเอนั่นเด้ ที่เพิ่นนั่นเด้
ที่เราทำใส่
ทางรถติดลูกบอก
ลูกเขาน่ะ
ดูลุงไปก่อนนะคะเนาะ
โอ้ยทุบอีกแล้วคอยต้องได้ภาพนี่เอาลบแน่ท้อครับผมมาสิเห็นงานครับ
โอ้ยเนาะสิ
ขอหน่อยดิของลุง
ไปตรงไหนก็มีแต่คนไล่
ไหนพี่กิน
3 เมตร 55
มีแผน
3 เมตร
54
โอ้
แผนที่
3 เมตร 54
ใช่
คนดูนะนี่นะฮะ
เดี๋ยวเอาไปกลางวะ
อ้าว
เนี่ย
ตีเป็นกลมๆเลย3 เมตร 50
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้คาราบาวนะทุกคน
3 เมตร 50
เพื่อไปเล็กๆ2
ปาด
เมตรพอ
หน้าต่าง2 เมตร
บาทนี่
นี่ค่ะ
เมตร 75
พระเอกหนังค่ะ
พระเอกหนังเนี่ยวันนี้
พระเอกวิเรื่องอะไรนะ
แมน
มนต์รักลูกทุ่ง
มนต์รักลูกทุ่ง
โอ้ย
มนต์รักลูกทุ่ง
เอานั่นแน่ครับภาพนี้บ่ค่อยได้
พ่อแม่พี่
ปาดภาพนี่แหมพี่น้อง
พอ
ในห้อยบ่ในห้อยทมินบ่
หาเบิ่งยากเลยเออนายฮ้อยทมิฬค่ะแมน
เออ
เออเหมือนเนาะ FC เนาะ
โอ้ยนายฮ้อยทมิฬนะคะนี่
โอ้ยดูนะฮะดารานะดารา
เข้าใจยัง มันถึงจะได้อยู่กลาง
มนต์รักลูกทุ่งนะฮะ จ้ะ
ปกนี่แม่เนาะ ผู้ใดได้ปกนี่สุดยอดเลยค่ะ
ละลายแล้วเด้อลุงเอ้ย
เออ เอาเปิดออกแน่ประตูนั่นนะ เบิ่งเบิ่ง ข้อยสิเปิดประตูออกนี่
ทำไมต้องทำให้ FC ใจละลายอะลุง
ข้อยอยากได้ภาพนี่ไหม
แล้วค่ะ
นายฮ้อย
ตอนนี้ลุงจะ
นายฮ้อย
ยังบ่แล้วอยู่
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ กล้ามเป็นมัดๆ ค่ะทุกคน
เดี๋ยว
ลุงพร้อมรบแล้วนะ ใช่
ค่ะ บ่าวถูกไข่ยางไก่นี่เด้อ
ไปไป ย่างกายไปโลดจ้า
บ่สะออดแต่หัวใจจะเป็น
ไอ้คอยขมิ้น
ส้นเลย ส้นลูก ส้น ส้น
เอากระเพื่อ
สวัสดีครับ
บอกก่อนแล้วก็ยิงใส่นี่รถแล้ว
จ้า สวัสดีครับ
ก็นั่นแหละ วงกลมยิงเส้นนี้ แต่ตัวนี้ผมจะยิงวางคานไง
เออ เออ
เพราะว่าวาง คือวางคานใหม่ เพราะว่าปูนที่เขาฉาบอะมันร่อน
ก็ช่วยกันเนาะ ก็ช่วยกันนะคะ
เออ กะ 10 เส้นนี่ดิ
เอา 10 เส้น
เป็นแผ่นเลยบอก
ครับ
อะไร
ปูนฉาบ
บ้านลุงทั้ง
มันมีส่วนหนึ่งที่ไม่ติด ตัวนึงมันหลุด หน้ามันหลุด
บอกครับ ยังเลย
ผมก็เลยเอาลงมาเผื่อแล้วก็ค่อยเอาปูน
ถ้ากลับก็ต้องมีเห็นของ
เอา ปูนเก้า
หนึ่งก็
เอ้ย ไอ้ทรายเก้าปูนครึ่ง โหลดปูนลงมาอีก
คืออัน ไม่ใช่จะเรื่องเลยว่า
เดี๋ยวช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักนะคะทุกคนเนาะ
ประกบปุ่น ประกบ ประกบบน ประกบล่าง
ตัวบนไม่ต้องประกบ ผมจะประกบข้างล่าง เอาปูนรองแล้วก็วางกดไว้เลย
เพราะว่ามันต้องขอบสินะ
แม่น
เขาก็จะยิ่งไง
กินข้าวเนาะ
ขอบ เพราะว่าเขาต้องขอบของเทิงแล้วยิ่งของเทิงไปก่อนเลย ข้างล่าง
รื้อแม่ครัวเก่าเลยค่ะ ใช่ค่ะ รื้อแล้ว
ไม่ เพราะว่างก่อนเราจะยิงก็ได้
เออ
ยิงว่างเอาปูนห้องปุ๊บก็ว่างมันปุ๊บก็ยิงยึดเลย
มาง่าย บ่เนาะป้าว่าซั่น
เออ แล้วค่อยเอามาอัดมา
แม่นนั่นแหละ
ด้วยน้องมนต์
แต่บอกให้มัน
ตอนนี้ลุงกินข้าวก่อนนะคะเนาะ
ออกไปเลย
เออ เม็ด
พี่สกายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูลุงกินข้าว
มา 10 เส้น
ช่วยกันหลายๆ คน
นะคะ ลุงจะกินข้าวแล้ว
มีชิด มีนุ มีแอดชัย มีพ่อมาต่อยนะคะ
เพราะว่า
ที่ช่วยลุงอยู่ทางนี้นะคะ อ้าว พ่อมาต่อยกินข้าวหรือยังแม่มาต่อย
บ่ฮู้ค่ะ
พี่ละออง
บ่ฮู้เนาะ
ฮะ
ลุงชอบกินผัดซีอิ๊วนะ เพราะว่าลุงบอกว่าเส้นซีอิ๊วที่นี่อร่อย
เอากับปล่อยให้เฮ็ดตัว เออ เขาก็มาตั้งงานแล้วเขาก็สิไปนอนเว้นต่อเนี่ย
ดีใจละลาย
ฮะ
มากินข้าวกับลุงนะคะ ให้ลุงนั่งพักกินข้าวสักแป๊บนะคะเนาะ
สามภาพ
ลุงอย่างหล่อ
เพลงคาราบาวแล้วลุง
ผัดซีอิ๊วนะคะ
โอ้โห
ลุงอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ
เอาก้อนปอนมาแล้ว
คนบ้านๆ เนาะ
มันกำลังกินข้าวอยู่เนี่ย ทุบมันเลยบางนี่ละ
โอ้ยมึงนี่แล้วว่า
หมู่บ้านแอดไซก็เกือบแล้วได้ หมู่บ้านแอดไซก็
แอดไทยเจ้า เจ้าหมู่บ้านได้เห็นว่าตอน
โอ้ เอฟซีโทษผมด้วยลุง จริงๆ เอฟซีโทษลุงบ่แม่นโทษผมครับ
เออ
เพราะมองหันมองเฮ็ดงานลุงไปนั่งกินมองเฮ็ด
เออ นี่ก็มองเฮ็ดงานเฮ็ดกันมาแม่คอนกวนได้มื้อนี่
เอาแม่หนู เอาแม่บัดนี้แห้งให้คนได้
ขาดพ่อแม่จะหมดสนุก
โอ้ มันพุ่งแห้งเลยเด้อ
พุ่งแห้งนี่ลุงเวลามันจ่อ
พี่ชันชัย
เอ้ย เพิ่นกินแล้วร้านอย่างเจาะ
ครับกินน้ำมันมา
จอทอเฮ้ย
น่าจะต่อ
จาง
บ่ใช่ ใส่โฟร์แมนเจาะ เอาลงคลิป ลงคลิป
โฟร์แมนบ่
ลงคลิปโฟร์แมนน่ะเจาะ
ลงคลิปกัน
คิดว่าอย่างไร โฟร์แมนมาคุมเอง
เออ
ลุงทานข้าว
โฟร์แมนมาแล้ว
ตอนบ่ายป้าก็จะเอาวงกบมาแล้วนะ
ไอ้นุ
มันเหมือนกับมี
เบอร์โทรเท่าไหร่บ่
นี่เรียกว่ามันเขาเรียกว่าผ้าฝ้ายไทยอ๋อค่ะพี่ประสิทธิ์
หมู
ไปฟังลุงแป๊บนึง
สั่งหมูสามชั้นไหม
คือว่าบ่กินมัน
โอ้แห้งอ้วนแห้งกินหมูสาม
สั่งหมูสามชั้น
เอาหมูติดมันหรือหมูสามชั้น
โอ้ยหมูติมันน่ะเนาะหมูติมันกับหมูติมัน
หมูติดมันส่วนเนื้อเนื้อจะเป็นเนื้อ
ติดมันนะ
เนื้อข้อนบ่
เนื้อคอ
เนื้อข้อเนาะ
เนื้อข้อครับลุง
เนื้อข้อนะเอามาเฮ็ดอันนี้หมูแจ่วฮ้อนนะ
หมูมักยังเหลืออยู่ได้เนี่ยน่ะนุ่มๆแม่ข่อยมักไว้
เอามาเพิ่มเออถ้าหมักไว้มันนุ่ม
นะคะ
ถ้าบ่หมักบ่มีนุ่มหมูนะแข็งแรงสั่นเลยหมักใส่งาขาวใส่น้ำ
สวัสดีค่ะ
เจ้าสิเบิ่งลุงบ่เอ้าคอยสิไปเฮ็ดงาน
รับได้ขยามมาโทรไป
ทองกวาวกินอะไรเนาะนะคะ
นั่นอยู่บ่
อ๋อกินผัดซีอิ๊ว
งานกับงานครับผม
ขอบคุณไลค์จานแอนขอบคุณ
ผักบุ้งกะหล่ำ
พี่สมศรี
ผักกระบุ้งมา
ผักกระบุ้งจังได๋
ยังพัก
ผักบุ้งแปลงมีดที่ลุงไปตัดเอาเลยตัว
มันขะแยะ
ยะเลย
มีอยู่
ฮัลโหลครับ
พี่สราวุธ
คือหมูไอ้
ถ่ายครัวไหมให้ดูหน่อยจ้าแอนอยู่ด้านหลัง
เนื้อข้อนบ่
สันคอ
เนื้อสันคอมันจะมาสัก2 โลเลย
กินแล้วค่ะทยอยกิน
จะมาทำเจียวฮ้อน
นี่บ่
หมูมัดนุ่มๆมากโหลดมันยังได้กินโหลดหมูมัดนุ่มๆนะ
หรือว่า
บอกว่ามันไอ้นั่น
เดี๋ยวมาโน่นเดี๋ยวมาจะเพิ่งเฮ็ดได้เดี๋ยว
ทางนี้มันไม่มี
เนื้อสันคอมันน่ะเนื้อสันคอแบบบอกเขาอ่ะ
ให้ซื้อเนื้อมา
เออที่มันติดมันน่ะนะที่มันติดมันจังหน่อยอ่ะ
เริ่มเยอะให้น้ำมนต์แล้วนะคะพี่แอน
2 โลครับแวะซื้อผักบุ้งน้ำเด้อเอามาต้มเฮ็ดแบบชาบูนะ
รักเลยลุงป้า
มันมีน้ำมันงาบ่ลุงน้ำมันงาใส่มันจังนุ่ม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จิ้ม